ดีชมหลัวอวดหลัวก็แม่นี่แหละ สามคนพ่อแม่อีกสอง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องของชะนีมีชีสจะพาไปเที่ยวค่ะแต่ก็ก่อนที่มาไปเที่ยวนะคะจะเมาท์มอยเรื่องเออการไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าการพักร้อนของชนชั้นกลางที่ฝรั่งเศสนะคะ ขอใช้คำว่าชนชั้นกลางก็คือแบบเออครอบครัวที่ไม่ได้แบบร่ำรวยอะไรมากมายคือเวลาไปพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอาหารไปทานเองระหว่างทางหรือ ไปเช่าเขาเรียกว่าอะไร mobil-home นะคะซึ่งเป็นแบบเหมือนบ้านหรือว่าไปตามแคมปิ้งอะไรต่างๆนะคะก็จะมีเป็นแบบ mobil-home นะคะคล้ายๆเป็นแบบบ้านชั่วคราวอะค่ะให้เช่าได้มีครัวมีนู่นมีนี่นะคะขอเรียกว่าเป็นเออชนชั้นกลางแล้วกันนะคะเพราะว่าเออนะไม่ได้แบบไฮโซริสมาหลาเช่าวิลล่ามีอะไรบริการไปกินข้าวข้างนอกร้านอาหารนะคะซึ่งแบบเออเวลาขับรถที่ฝรั่งเศสเนี่ยระหว่างทางนะคะก็จะมีแบบจุดแวะให้กินข้าวนะคะซึ่งคนที่เขาเตรียมอาหารนู่นนี่นั่นมาเป็นครอบครัวนะคะก็จะทำแบบนี้ค่ะแบบอีแม่นั่นเองตาดามนี่คุณสามีค่ะแล้วก็คุณลูกกำลังกินอยู่นะคะ ก็ <laughs> สวัสดีไหม กินกินนะคะนางไม่พูดค่ะนางมีมารยาทเวลากินนางจะไม่พูดนะคะอืมดีชมหลัวอวดหลัวก็แม่นี่แหละ ก็ง่ายๆเลยนะคะอีแม่ก็คือทำสลัดนะคะมากินสลัดอะไรที่แบบไม่ต้องอุ่นนะคะหรือบางคนนะคะก็จะเป็นแวะซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเป็นแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชแบบฝรั่งเศสนะคะที่เป็นแบบใช้เป็นบักเก็ตนะขนมปังยาวๆทำอ่ะนะคะหรือว่าบางครอบครัวนะคะที่เนี่ยจะเห็นว่าแบบทุกครอบครัวจะมีอันนี้ค่ะตะดามเออเขาเรียกว่า la glacière นะคะก็คือเป็นแบบเออถังน้ำแข็งนั่นแหละซึ่งเป็นแบบนิ่มๆอะค่ะสามารถพับได้แล้วก็จะใส่ก้อนน้ำแข็งข้างในเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอีแม่พกอะไรมาบ้างเขาบอกเลยค่ะว่าแบบ น้ำเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะคะก็จะแบบเออมีหลายครอบครัวนะคะที่มาอยู่ใกล้ๆกันเพราะตรงนี้เป็นจุดที่มันแบบร่มสุดแล้ว <laughs> บางครอบครัวนะคะก็จะแบบพร้อมมากค่ะก็จะมีกาแฟกาแฟใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบที่เก็บความร้อนความร้อนอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยนะคะมานี่เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่เห็นไหมคะอันนั้นก็มีหนึ่งครอบครัวนะคะแล้วก็อีกหนึ่งครอบครัวมีเด็กน้อย นี่ก็คือของโต๊ะอีแม่นะคะแล้วก็คุณลูกของกงของกินนู่นนี่นั่นสลงสลัดเหลือแค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งนะคะก็มาอยู่ข้างๆและอีกครอบครัวหนึ่งก็อยู่ข้างๆอีแม่เองนะจ๊ะ มองไปไกลๆตรงนู้นนะคะก็จะมีอีกหนึ่งครอบครัวและอีกนู้นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะ มือนึงถือกล้องมือนึงจะกินก็เลยต้องแบบว่านี่ค่ะเอาเอาเอานมดัน รีบค่ะรีบต้องขับรถไปอีกไกลนี่ค่ะก็เป็นของยี่ห้อดีแคทลงนะคะ เปิดมา อืม เนี่ยก็จะเป็นแบบ เออ เอาไว้ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ กินเก็บของเย็นๆนะคะ อยากบอกว่าทุกบ้านต้องมี นี่ก็เอาอันนี้มาให้ลูกค่ะ โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตมาให้คุณลูก <laughs> นี่ดานิกาค่ะ โยเกิร์ตเอาลูก นะโยเกิร์ต นี่ merci ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะของการ เออ กินกันข้างถนนนะคะ คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแบบทางด่วนทั่วประเทศเลยนะคะ มันไม่เหมือนบ้านเราไง ไม่เหมือนเมืองไทยที่เป็นแบบ เออ ถนนเส้นหลักจะลงใต้ก็เพชรเกษมนะ อะไรอย่างเงี้ย ไปจะขึ้นเหนือก็ เออ ถนนอะไรวะ ขึ้นเหนือจะไม่ใช่ ถ้าไปตะวันออกก็เออสุขุมวิทนะคะ ยิงยาวตั้งแต่สุขุมวิทกรุงเทพ ยันสุขุมวิทพัทยานู่นไปเลยนะคะ แต่สำหรับที่ฝรั่งเศสแล้วมันไม่ใช่ค่ะ การเดินทางข้ามจังหวัด ข้ามแคว้น ข้ามเขาเรียกว่าอะไรข้ามภูมิภาคเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะใช้ทางด่วนนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ฟรีนะจ๊ะ ต้องจ่ายค่ะ ต้องจ่าย แล้วที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเอกชน เป็นผู้จัดการอะไรทั้งหมดอะนะคะ เขาก็จะทำเป็นจุดเขาเรียกว่า l'aire d'autoroute ก็คือเป็นแบบเหมือนจุดพักอะค่ะ จุดพักให้กินข้าว มีพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อคล้ายๆปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย มีห้องนงห้องน้ำ เออ จอดรถพักได้ แล้วก็บางที่นะคะ ก็จะจัดเป็นแบบเหมือนสวนสาธารณะ มีพื้นที่สำหรับเด็กเล่นก็คือจัดการค่อนข้างดีค่ะ อ่า ถามว่า อาแล้วข้างๆ autoroute มันไม่มีแบบ เออ แถบๆอะไรแบบเหมือนมอเตอร์เวย์บ้านเราเหรอระยองที่มีจุดขายของ มีค่ะ จะมีก็แบบเออ ตามปั๊มน้ำมันนู่นนี่นั่น มันก็จะมีเป็นแบบเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเล็ก ๆ นะคะ ขายของกิน ขายกาฟงกาแฟอะไรเงี้ยมีค่ะ แต่ถ้าครอบครัวไหนที่แบบเออ เตรียมของมากินนู่นนี่นั่นแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่กันแบบอีแม่นี่แหละค่ะ ก็คือจะมาหาโต๊ะนั่งกินอย่างเงี้ยค่ะ ชนชั้นกลางค่ะอะนะ กินเสร็จนะคะ แน่นอนก็ต้อง เข้าห้องน้ำค่ะ แหม แม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนพูดหยาบค่ะ แม่เป็นคนพูดเพราะหรือเปล่าวะ ก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำสาธารณะ ข้างข้าง เอ่อ อะไรวะ ทางด่วนนั่นแหละ ว่ามันจะเป็นยังไง คืออีแม่บ้าเรื่องห้องน้ำค่ะ นี่ ตาดามนี่ค่ะ ห้องน้ำสาธารณะนะคะ ก็มีทิชชู่นั่นที่ทิ้งอยู่นั่นที่กดอยู่นั่นและแน่นอนค่ะ ป่าดามไม่มีฝาชักโครกและที่รองนั่งค่ะตาดามข้างในนะคะเขาก็บอกเลยว่า pour votre confort nos sanitaires sont désinfectés vingt-quatre heures sur vingt-quatre เขาก็ทำความสะอาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะคุณ นี่ถัดมาอีกหน่อยนะคะ เขาก็บอกว่า automatic flush toilet นั่นก็คือ <laughs> ฉี่แล้วอึแล้วไม่ต้องกดค่ะ automatic ค่ะ ไม่ต้องกดค่ะคุณ บ้าเนาะรีวิวห้องน้ำเอ๋ยขอฉี่ก่อนจ้า ไม่จับนะคะ ก็ใช้เป็นแบบเออทิชชู่จับแบบนี้ค่ะ ทีเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถมาให้ความเห็นกันได้นะคะ Propreté des sanitaires votre avis non ça reste นี่ก็ถ้าชอบนะคะ ก็สีเขียว ถ้าสะอาดดีนะคะ ก็สีเขียว สะอาดน้อยหน่อยสีเหลืองและสีแดงก็ไม่สะอาดเลยจ้า อ่าสะอาดดีค่ะแม่ให้สีเขียวค่ะ แต่เราต้องไม่ลืมนะคะ ใช้ทิชชู่รองจ้ะสะอาดดีค่ะ ห้องน้ำเลิศแต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าต้องใช้ทิชชู่รองค่ะนี่นะคะ กลุ่มเก่าออกไปก็คืออีแม่นะคะ ย้ายจากโต๊ะนั้นมาตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้โต๊ะคนอื่นเขาอะนะแต่ว่าครอบครัวนี้ก็มีแบบเออลูกสามคนพ่อแม่อีกสองเขาก็เตรียมกับข้าวอาหารอะไรทำมากินเองกันนะคะเมาตะกี้ไปห้องน้ำถ่ายวิดีโอเพลินเฮ้ยไม่ได้ดูว่าป้ายเข้าห้องน้ำเพศเข้าห้องน้ำผู้ชายคุณลุงผู้ชายคนนึงก็เข้ามาก็แบบโอ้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 มาดามมาดามก็แบบเออแก้เกอร์เราก็เดินออกมาเลยค่ะอันนั้นนี่แบบเป็นแบบเออวิดีโอนะคะ การท่องเที่ยวของครอบครัวทั่วไปของชาวฝรั่งเศสนะคะ อันนี้เป็นการท่องเที่ยวหน้าร้อนค่ะเออทำไมเน้นว่าหน้าร้อนเพราะที่ฝรั่งเศสมันมีสี่ฤดูครบไงถ้าเป็นหน้าหนาวการท่องเที่ยวมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือไปแบบเออสกีรีสอร์ทนู่นนั่นนี่ก็จะไม่ค่อยมีการแบบว่าแวะพักข้างทางมากินข้าวข้างทางแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็จะอย่างนี้แหละก็บางคนเนี่ยก็ไปซื้อพิซซ่งพิซซ่ามาจากร้านใกล้ๆตรงข้างเออทางด่วนนี่แหละแล้วก็มานั่งกินตรงจุดกินอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอีแม่นั้นเตรียมมาเองค่ะ <laughs> ไม่ได้รวยอ่ะนี่คือครอบครัวที่แบบขับรถไปเที่ยวในเมืองใกล้ๆแบบ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงแต่อยากจะขอบอกเลยค่ะว่าคนฝรั่งเศสบางทีเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสเหนือนะคะก็ขับลงมาเที่ยวฝรั่งเศสใต้นะคะก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงคือมันจะไม่เหมือนเมืองไทยตรงที่แบบเออเมืองไทยขับรถไปหิวตรงไหนแวะตรงนั้นเพราะว่าร้านอาหารมีเพียบแต่ที่ฝรั่งเศสมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงแล้วที่ฝรั่งเศสนะคะ ร้านอาหารเนี่ยเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองแล้วหลังจากนั้นก็คือปิดเลยแล้วเปิดอีกทีนึงคือหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่มไปก่อนหน้านั้นไม่ได้กินนะคะก็คือไปเฝ้าร้านที่เขาปิดไว้นั่นแหละโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะสั้นๆเนาะเดี๋ยวจะมาแชร์ต่อค่ะว่าเออไปเที่ยวไหนอะไรยังไง ฝากไว้ค่ะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งริงริงให้แม่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ à bientôt.